สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ วันนี้เจอกันกับน้องวาเลนไทน์กับพ่อพลนะคะ วันนี้น้องวาเลนไทน์มาอาบน้ำที่เกยช้างกับพ่อพลนะคะ เพราะว่าพ่อพลมาสายแล้วตอนนี้แดดร้อนค่ะ ก็เลยไม่ได้พาไปอาบน้ำสระ ตอนนี้วันนี้ช้างมาอยู่ที่เกยช้างกันเยอะหลายเชือกเลยค่ะวันนี้ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ ต้องพากันมายืนรอสแตนบายรอรับแขกนะคะ วันนี้แม่ดาวรุ่งมา รับแขกนะคะ
หนูจะขึ้นไปไหนลูก ขึ้นชั้นดาดฟ้าบอก
ไปไหนครับ
ขึ้นดาดฟ้าอ่ะ มันจะขึ้นดาดฟ้า
วันนี้อาบน้ำเสร็จน้องวาเลนไทน์ก็จะไปอยู่ที่นู่นนะคะ ที่โรงของตัวเองนะคะ วันนี้ เพราะว่ากลัวเวลาพ่อพลกับแม่ดาวรุ่งไปรับแขกไม่มีใครดู
มาแล้วมานี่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 
อาบน้ำเย็นสบายเลยครับ อย่าดื้อหลายครับ อย่าซนหลายครับ โอ้ยโอ้ยเห็ดอย่างนอบัดนี้นอ
โอ้ยนี่นี่นะโอ้ย
ตอนนี้น้องช้างของเราก็มายืนรอรับแขกกันค่ะ พากันมายืนรอรับแขกกันเผื่อว่าจะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้ามีนักท่องเที่ยวมาก็จะพากันใส่แหย่งแต่งชุดให้น้องนะคะ นู่นนะคะ มาแล้วหนึ่งเชือกนะคะ กำลังแต่งตัวให้คุณป้าเป๊ปซี่อยู่ คุณป้าเป๊ปซี่กำลังแต่งตัวไปรับแขกนะคะ อันนี้ก็แม่ดาวรุ่งค่ะ ยังไม่ได้แต่งตัวให้นะคะ
นี่
เอาทำอะไรเนาะลูกเนาะ ข้ามไปข้ามมา
มองเอ้หกตัวกระนอนนะเอ้หกมองเนี่ยเหรอ
ข้ามไปข้ามมา ข้ามไปข้ามมาเลยนะครับปลา
ถูครับถูถูถู เล่นตัวใหญ่เลย
ไปอาบน้ำเสร็จพ่อพาไปวิ่งเล่น ที่นู่น ที่วัด มเหยงที่วัดช้างนะครับ
ยังลูกเดี๋ยวมาเลยลูกมามา
ไปเลยไปเดี๋ยวพ่อพาไป ที่วัดมเหยงนะคะ
มาตามมาตามมา
ตามไปเลยค่ะ ไปเดินเล่นกัน อยู่แต่กับที่ไม่ได้ ต้องออกกำลังกายด้วย ตอนนี้อากาศร้อนอยู่แล้วนะคะ อากาศร้อนมากเลย เดินตามพ่อ เดินตามพ่อพลค่ะ
เร็วๆบอลแตกออกจากบอลแล้ว
ไป เดี๋ยวพ่อพาไปเดินเล่น เจอต้นกล้วย เจอต้นกล้วยนะคะ อ้าว ไม่เอาละลูกต้นกล้วย
ข้ามสะพานนะมาเร็วมาเร็วลูก
ไปลูก ไปเดินตามพ่อเลย เดี๋ยวแม่เดินตามหลัง ตอนนี้เวลา9 โมงนะคะ9 โมงแดดเปรี้ยงเลย น้องวาเลนไทน์จะไป เดินเล่นนะคะ เจอกันกับ พี่มาริโอนะคะ พี่มาริโอก็ออกมาเหมือนกัน พี่มาริโอก็ออกไปกินหญ้าเหมือนกันค่ะ บรรยากาศเวลา9 โมงเช้านะคะ แดด พี่มาริโอนะคะ ช้างสีโดของเรากินหญ้าอยู่ ไปกินหญ้าเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวเดินหลัง น้องมาริโอดีกว่า <laughs> มาริโอไป วันนี้มีเพื่อนนะคะมีเพื่อนกับพี่มาริโอ เพราะว่าแม่ดาวรุ่งยืน standby รอรับแขกอยู่นะคะ วันนี้เป็นคิวของแม่ดาวรุ่งนะคะ พ่อไปทางไหน
ไปตรงมุมเก่านั่นดิ
พ่อไปทางไหน
มาเยอะ ไปกับพี่โอ้นไปมา
ไปกับพี่โอแล้ว จะได้มีเพื่อนกับพี่ มาริโอ
เขากินยาสบายเฉบเลยเองทำไมไปกินบางวะ
พี่มาริโอของเรากินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะพี่มาริโอ อันทายกินหญ้าเขียวๆกับพี่มาริโอไหม
โอ้ยเตะแล้วมึงอ่ะ
กินไหมลูก พี่มาริโออย่าเตะน้องเด้อ <laughs> อย่าเตะน้องข้างหลังเด้อ
เตะก็คือเตะข้อมันเลยแหละ
บรรยากาศ หญ้าเขียวขจีเลยค่ะตอนนี้ มีเพื่อนกับพี่มาริโอนะคะ
เออ
ไม่ใช่แม่ดาวรุ่งเด้อลูกเด้อพี่มาริโอเด้อ
<laughs> จบคุยเลยเนาะ
นั่นนั่นนั่น พี่มาริโอเด้อลูกเด้อไม่ใช่แม่ดาวรุ่งนะ
ก็ได้ยานยังเลย
ไปใกล้เขาไม่ได้นะลูก
โอ้โห จบรู้เรื่องเลยมัน ไปหากินยาละแม่ นั่นน่ะต้องกินยาบ่นั่น
อยากไปกับพี่มาริโอนะคะแต่พี่มาริโอเขาไม่ค่อยชอบเด็กน้อยเท่าไหร่นะคะ หญ้าเขียวขจีมากเลยหญ้าเขียวมากเลย โอ้โห เอาพ่อพาวิ่งไปไหน เอาพ่อพาวิ่งไปแล้ว เออ อุ้ยเอ้ย ไปแล้วค่ะ หยุดกินหญ้าหยุดกินหญ้า
งานแล้วนี่
หยุดกินหญ้าเขียวๆอยู่ครับ
ไป
พ่อพกกล้วยมาด้วยนะคะ โอ้โหดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลย โอ้ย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 ดีใจดีใจ ดีใจใหญ่เลยค่ะ โอ้ <laughs> เด็กน้อยของเราโอ้โหเด็กน้อยของเรา <laughs> วิ่งตามพ่อเอ้า วิ่งตามพ่อนะคะเด็กน้อยของเรา โอ้บักหลาเอ้ย สนุก กระปรี้กระเปร่ามากเลย ไปแล้วค่ะแม่แม่ไปแล้วค่ะ วันไทย มาสวัสดีครับแม่แม่ก็เร็ว วันไทยสวัสดีครับโล สวัสดีครับโลก่อนสวัสดีครับโล
อ้าว
อ้าวสวัสดีครับโล
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับโอ้โห
เข้ามาเข้ามาเข้ามาดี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 
ครับดีๆ
เสียงด้วยเสียง
ครับ
ดีดีเสียง อ้าว
เก่งเก่งเก่ง
น่ารักจัง
ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะแม่แม่คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ